ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีจ้า วันนี้น้องก็จะพามาทำข้าวผัดไก่ค่ะพี่น้องค่ะ อันดับแรกก็ใส่น้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วก็เอาไข่ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็ผัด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 คนคนคนให้ไข่สุกนะคะ ผัดผัดไปเรื่อยๆค่ะคุณพี่ค่ะ เอาให้ไข่สุกๆหอมๆด้วยจ้าเด้อ ผัดไปให้ไข่สุกๆหอมๆเลยนะคะ พอสุกแล้วไข่หอมแล้วก็ใส่อกไก่ลงไปเลยจ้า ใส่อกไก่ลงไปผัดผัดให้สุกแล้วก็ใส่ข้าวลงไปนะคะ ใส่ข้าวลงไปแล้วก็ปรุงด้วยน้ำมันหอยแล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ ซอสฝาเขียวแล้วก็จะใส่ผงปรุงรสหมูด้วยจ้าเด้อ ใส่ผงปรุงรสหมูแล้วก็ใส่น้ำตาล แล้วก็ผงนัวนิดนึงนะคะ แล้วก็ผัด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 ไปค่ะ ผัดไปให้มันเข้ากันนะคะ คนๆไปให้เข้ากันจ้า คนไปให้เข้ากันเรียบร้อยน้องก้อยก็จะใส่อ่าซอสดำเนาะจ้ะเนาะ ซอสดำซีอิ๊วดำนิดนึง แล้วก็พริกไทยหน่อยนึงนะคะ แล้วก็จะใส่ผักก็จะมีคะน้าแล้วก็มะเขือเทศเนาะจ้ะเนาะ ใส่ผักลงไปแล้วก็ผัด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 คนๆให้ผักสุกนะคะ สุกแล้วก็ชิมค่ะ ได้รสชาติที่พอใจแล้วก็เรียบร้อยค่ะขอบคุณนะคะ
เสร็จแล้วค่ะข้าวผัดไก่